ยูไนเต็ด Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง คีนส์ชี้ผี นี่ไงจุดอ่อน กลับมาเจอกันกับ United Unlock แบบนี้อีกเช่นเคย ถึงแม้ว่าสถานการณ์ทีมรักของพวกเราจะไม่ได้สดใสอะไรมากมาย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ปีศาจแดงก็คงต้องเดินหน้ากันต่อไป แล้ววันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารกันเหมือนเดิม จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยที่คลิปนี้ เริ่มกันที่กระแสจากเกมนัดล่าสุดกันก่อนเลย จากการที่แฟนบอลต่างประเทศแห่ชื่นชมในฝีเท้าของแอนโทนี อีเลงกาว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากๆ เพราะในเกมกับแอสตันวิลล่าเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างหวือหวา ทั้งความเร็ว ความสดที่ดีพอที่ขึ้นมาเบียดเป็นตัวเลือกแรกๆในทีมชุดใหญ่ตอนนี้ได้เลย เพราะถ้าหากเรานับกันจริงๆ กับตำแหน่งตัวรุกริมเส้นที่มีอยู่ ก็มีแค่มาคัส แรดฟอร์ดที่ยังฟอร์มไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่ควร เมสันกรีนวูดช่วงนี้จังหวะการตัดสินใจแย่มากๆ จาดอนซานโชสภาพร่างกายก็ยังไม่ได้กลับมาสมบูรณ์พร้อม รวมถึงแอนโทนีมาเซียลที่อนาคตกับทีมดูจะมืดมนไปแล้ว ดังนั้นในชั่วโมงนี้กับตำแหน่งปีกปีศาจกระแสจากแฟนบอลหลายๆทางก็เริ่มหันมาเชียร์แอนโทนีอีเลงกากันแล้วทำให้นักเตะคนอื่นๆที่ขึ้นมาก่อนหน้านี้คงต้องเร่งฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาให้ได้ ไม่เช่นนั้นอาจจะโดนไอ้หนูอีเลงกาแซงหน้าก็เป็นได้ ขณะที่รอยคีนได้ออกมาแสดงความเห็นในฐานะนักวิจารณ์ถึงจุดอ่อนของแมนยูไนเต็ดในตอนนี้ว่ากองกลางคือส่วนที่ย่ำแย่ที่สุดของทีม และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผลงานในช่วงที่ผ่านมา ทีมไม่เดินหน้าไปสักที อย่างเช่นในเกมนัดที่ผ่านมา ตอนที่แมนยูนำอยู่2-0 ตอนนั้นพวกเขาควรจะ control เกมไว้ได้ทั้งหมดแล้ว และไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งได้หายใจหายคอ แต่พวกเขากลับเล่นกันชิลเกินไป สุดท้ายก็คุมเกมกันไม่ได้ แล้วก็ต้องโดนตีเสมอในท้ายที่สุด ดังนั้นถ้าหากทีมอยากจะแก้ไขอะไรสักอย่าง ในการเล่นในแดนกลางคือปัญหาที่แมนยูไนเต็ดต้องแก้ไขกันโดยด่วน เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับ เห็นด้วยกับสิ่งที่รอยคีนพูดไหม ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ ส่วนเรื่องของตลาดการซื้อขายที่ล่าสุดรายงานของลุคเอ็ดเวิร์ดผู้สื่อข่าวจาก Daily Telegraph ได้ระบุว่าดอนนี่ฟันเดอร์เบกได้ทำการปฏิเสธข้อเสนอในการยืมตัวของนิวคาสเซิลเป็นที่เรียบร้อย เนื่องจากไม่มั่นใจในสถานการณ์ของทัพสาลิกาดง ที่ตอนนี้ขาข้างหนึ่งก็เกือบก้าวข้ามสู่แชมเปี้ยนชิพแล้ว รวมถึงแมนยูไนเต็ดก็ไม่อยากลดขนาดของขุมกำลังของตัวเองไปด้วยทำให้ในตอนนี้ดอนนี่อาจจะต้องทนสู้อยู่กับทีมต่อไป หรือไม่ก็ลุ้นข้อเสนอจากทีมที่เหมาะสมกว่าเข้ามาอีกทางหนึ่ง รอดูกันครับว่าอนาคตของดอนนี่จะเป็นยังไงต่อไป ส่วนประเด็นระหว่างราล์ฟ รังนิกกับแอนโทนีมาเซียลที่วันก่อนทั้งคู่ออกมาให้ข่าวสวนทางกันเลย โดยรังนิกบอกว่ามาเซียลไม่อยากอยู่กับทีมแล้ว แต่มาเซียลก็ตอบโต้ว่าตัวเขาไม่เคยพูดแบบนั้นแม้แต่ครั้งเดียวทำให้หลังจากที่มีกระแสนี้ออกมา ก็มีรายงานตามมาทันทีเลยว่า ก่อนหน้านี้มาเซียลก็เกือบถูกปล่อยตัวออกจากทีมตั้งแต่ในยุคของโอเล่กุนนาร์โซชาแล้ว ตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเป็นตัวเลือกที่ทีมจะปล่อยก่อนแดเนียลเจมส์ด้วยซ้ำไป แต่สุดท้ายก็ขายไม่ออก เพราะปัญหาเกี่ยวกับค่าเหนื่อยที่สูงเกินไปกว่าสโมสรอื่นจะจ่ายไหว เหตุผลเดียวกันกับตอนนี้เลย ที่พวกเรายังขายมาเซียลไม่ได้เลยทำให้ในคำถามตามมาเลยว่า ตอนนี้เพดานค่าเหนื่อยของแมนยูไนเต็ดมันเหมาะสม และสมดุลกับคุณภาพนักเตะที่พวกเรามีอยู่ตอนนี้จริง ๆ หรือไม่ สุดท้ายไปปิดกันที่ประเด็นใหญ่เลยเกี่ยวกับข่าวการซื้อขายที่ไซมอนมูลล็อกผู้สื่อข่าวมิเรอร์ได้ระบุว่าในตอนนี้ราล์ฟ รังนิกรู้สึกไม่พอใจสุดๆ กับการที่บอร์ดบริหารของสโมสรไม่สนับสนุนเขาเลยสำหรับการซื้อตัวนักเตะในตลาดหน้าหนาวนี้ เพราะตามจริงแล้วรังนิกต้องการนักเตะเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งอย่างน้อยหนึ่งคน เพื่ออุดรอยรั่วของทีมโดยเฉพาะแดนกลาง ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้แจ้งไปแล้วว่าขุมกำลังที่มีอยู่ในตอนนี้ มันยังดีไม่พอสำหรับการต่อสู้ในระยะยาว อีกทั้งในตลาดรอบนี้รังนิกยังติดต่อกับไลป์ซิกไปแล้วด้วย เพื่อขอซื้ออามาดูไฮดาร่าเข้ามาสู่ทีม แต่สุดท้ายบอร์ดบริหารก็ไม่ยอมยื่นข้อเสนออย่างจริงจังไปสักทีด้วยมองว่าขุมกำลังตั้งแต่ชุดของโอเล่กุนนาโซชา มันก็เพียงพอแล้วสำหรับการต่อสู้ในฤดูกาลนี้ และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ